ยอด สองหมื่น บาท Sportech กับ Sportech X คุณจะเลือกอะไรครับ สวัสดีครับ ผมคุณออยนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายและเป็น Product Genius นะครับผมของบริษัทสยามนิสสันเซลนะครับประจำอยู่ที่สาขาลาดพร้าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยรายละเอียดสิ่งที่มันแตกต่างกันนะครับของตัวรถยนต์นิสสันอเมร่านะครับในรุ่น วี แอล นะครับ Sportech และก็ Sportech X ที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับว่า คุณลูกค้าจะเลือกรุ่นไหนนะครับเพราะว่าราคาตั้งต้นจะต่างกันที่ สองหมื่น บาท แต่ว่าใน สองหมื่น บาทเนี่ยคุณลูกค้าจะได้อะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดู รูปร่างหน้าตาภายนอกกันก่อนนะครับ ว่าตัว Nissan Almera Sportech แล้วก็ Sportech X เนี่ยมันมีอะไรแตกต่างกันบ้าง ชิ้นแรกนะครับ ในส่วนของด้านหน้าที่ดูแล้วก็เห็นเด่นชัดเลยก็คือในส่วนของกระจังหน้า V-Motion นะฮะ ในส่วนของตัว Sportech ธรรมดานะครับ ที่เป็นสี gun metallic ที่เราเอาขึ้นมาโชว์นะครับ จะเป็นสีโครเมียม ในส่วนของตัว Sportech X นะครับ จะเป็นสี Piano Black สีดำนะครับ glossy สวยเงางามดุดันนะครับผม นี่คือของด้านหน้าที่ ต่างกันนะครับ ไล่ลงมานะครับ สิ่งที่ต่างกันอีกอันหนึ่งที่เด่นชัดเลยก็คือในส่วนของตัว Sportech ธรรมดานี่ ล้อจะเป็นล้อ two-tone นะครับ ขอบ สิบห้า นิ้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของตัว Sportech X ในส่วนของตัว Sportech X นะครับ จะเป็นล้อ อัลลอย two-tone เหมือนกันนะครับ แต่ว่า Sizing จะเป็นขนาด สิบหก นิ้วแล้วนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต่างกันนะครับ สิ่งที่สอง ในส่วนของ ชิ้นต่อมานะครับ คุณลูกค้าลองสังเกตบริเวณ ชายประตูของตัว Sportech นะครับ ว่าจะไม่มีอะไรคาดเลยนะครับ ผมจะเรียบเรียบ plain plain ลักษณะนี้เลย แต่เรากลับมาดูในส่วนของตัว Sportech X อีกนะ เทียบกันจุดต่อจุดให้เห็นได้ชัดเลยนี่นะครับ จะมีสติกเกอร์ลาย Sportech X นะครับ บ่งบอกถึงว่าตัวนี้เป็นตัวแต่งพิเศษมาให้นะฮะ สวยงามนะครับผม นอกเหนือจากนั้น ในตัว Sportech ธรรมดานะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือกระจกมองข้างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรถสีใดก็แล้วแต่นะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสี Mirror Silver นะฮะ แตกต่างจากตัวที่เป็น Sportech X นะครับ ถ้ารุ่นนี้นะครับจะเป็นสีดำ Piano Black เหมือนกัน นะฮะ นอกเหนือจากนั้น บริเวณเสา B นะครับ มาเสา B ไปเสา B กันต่อ เสา B ไม่มีอะไรนะครับสำหรับตัว Almera Sportech เดี๋ยวเราไปดูทีละจุดเสา B ของ Sportech X นะครับ นะครับบริเวณเสา B จะเป็นลักษณะเป็น piano black เช่นกันนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Sportech X โชว์ให้ดูอยู่ตรงนี้นะครับ จะได้บ่งบอกว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ในส่วนของ Ducktail ไปกลับไปต่อนะครับ ตัวที่อยู่ด้านหลัง Ducktail ของตัว Sportech หรือว่าตูดเป็ดนั่นเองนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ สังเกตดูนะครับ และจะมีสัญลักษณ์คำว่า Sportech อยู่ที่ฝาท้ายนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในตัว Sportech X กัน ตัว Sportech X นะฮะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าจะเป็น Ducktail สีดำเงานะครับ Piano Black เช่นกัน แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Sportech X บ่งบอกอยู่ตรงนี้นะครับว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัว Nissan Almera Sportech นะครับสองรุ่นนี้ รูปร่างภายนอกสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัว Sportech ธรรมดาเนี่ย คุณลูกค้าก็สามารถเลือกสีสันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีส้ม สีแดง สีเทา หรือว่าสีดำนะครับ แต่ในส่วนของตัว Sportech X นะครับ เราก็จะมีสีนี้สีเดียวนะครับ ขาวหลังคาดำเท่านั้นนะครับ ราคาเดียวด้วยนะครับ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท แต่ในตัวของ Sportech นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ยังไม่รวมค่าสีนะครับ อันนี้ขอย้ำยังไม่รวมค่าสี โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับว่า สองรุ่นนี้มันแตกต่างกันยังไงครับ เมื่อเราเปิดประตูมานะครับ สิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คืออันนี้นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งที่อยู่ตรงข้างประตูนะครับ ทั้งสี่บานนะครับ ก็จะเป็น Ambient Light นั่นเองนะครับ ตัวนี้ Ambient Light เราสามารถเปลี่ยนสีได้ เฟดเปลี่ยนสีได้ตามที่คุณลูกค้าต้องการนะครับ จะมีใน Sportech X แต่ว่าในตัว Sportech ธรรมดาจะไม่มีให้นะครับผม นอกเหนือจากนั้น อันนี้นะครับ Sportech X จะมีให้นะครับ เป็นในส่วนของตัว Scuff Plate นะฮะ รวมถึงเบาะหนังนะครับ ที่มีปักโลโก้คำว่า Sportech X ให้ด้วยนะครับ เป็นหนังสะท้อนความร้อนนะครับ โมเดล โมเล่โคดูเร่นะฮะกับ stitching ได้สีแดงนะครับผม อันนี้ภายใน โดยรวมภายในจะไม่ต่างกันนะครับ จะต่างกันแค่ประมาณเท่านี้เท่านั้นเอง ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ มี scuff plate นะครับ แล้วก็เบาะหนังนะฮะ จะเห็นได้ว่านะครับในส่วนของ ความคุ้มค่าที่ลูกค้าได้เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวผมสรุปให้ง่ายๆเลยสิ่งที่มันต่างกันอันดับแรกก็คือที่เห็นได้ได้ชัดเลยก็คือ ล้อ ขนาดของล้อนะครับสิบห้านิ้วกับสิบหกนิ้วนะครับ อันที่สองก็จะเป็นกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมกับเป็นสีดำ นะครับ ส่วนที่สามจะเป็นกระจกมองข้างนะฮะ ที่เป็นสีดำกับเป็นสี Brilliant Silver นะฮะ แล้วก็ภายในก็จะเป็นเบาะ ที่มีปัก stitching คำว่า Sportech X เดินได้พร้อม Ambient Light นะครับผม อันนี้คือสิ่งที่ต่างกัน ในมูลค่า สองหมื่น บาท นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับในส่วนของมูลค่าของราคาตัวรถนะครับที่ต่างกัน สองหมื่น บาทนะครับเป็นคุณจะเลือกแบบไหนนะครับ แบบไหนที่คุณคิดว่าใช่ นะครับแบบไหนที่คุณชอบ แต่ผมบอกนิดนึงในส่วนของตัว Nissan Almera Sportech X เนี่ย จะมี Limited เพียงสามร้อยคันเท่านั้นนะครับอันนี้ Limited นะครับขับไปไม่เหมือนใครแน่นอน หากคุณลูกค้าท่านใดต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการเข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมทดลองขับ และสอบถามโปรโมชั่นนะครับก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่คุณออยนะครับศูนย์ แปด สองนะครับ เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด เจ็ด เจ็ดนะครับสยามนิสสันเซลสาขาลาดพร้าวหนึ่งศูนย์หนึ่งครับยินดีให้บริการและก็ให้ข้อมูลตลอดเวลาครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ